สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ ครูจะมานำเสนอในเรื่องของนิทานประกอบการอ่านออกเสียงนะคะ เป็นนิทานเรื่องกระรอกน้อยกับเมล็ดโอ๊กวิเศษ กระรอกน้อยกับเมล็ดโอ๊กวิเศษค่ะ เดี๋ยวเราฟังนิทานกันก่อนนะคะ แล้วค่อยมาเริ่มในส่วนของมาในส่วนของการอ่านออกเสียงนะคะ ว่ามีหลักการอย่างไรนะคะ กระรอกน้อยกับเมล็ดโอ๊กวิเศษ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าอันอุดมสมบูรณ์ มีกระรอกน้อยตัวหนึ่ง ชื่อว่ากะทิ กะทิชอบวิ่งเล่นและเก็บเมล็ดพืชต่างๆ แต่มีสิ่งหนึ่งที่กะทิไม่ชอบเลย คือการอ่านออกเสียง เพราะกะทิจะอ่านเร็วมาก (ออกเสียงเร็วและไม่เว้นวรรค) และชอบกลืนเสียงบางคำ ทำให้เพื่อนๆในป่าฟังไม่เข้าใจ วันหนึ่ง กะทิไปพบเมล็ดโอ๊กสีทองอร่ามเมล็ดหนึ่งใต้ต้นไม้ใหญ่ มีตัวอักษรสลักไว้ว่า เมล็ดโอ๊กวิเศษนี้จะทำให้ความปรารถนาของผู้ที่อ่านออกเสียงอย่างตั้งใจเป็นจริง กะทิดีใจมาก อยากจะขอพรให้มีถั่วมากมายกินตลอดปี แต่พอเริ่มอ่านคาถาจากเมล็ดโอ๊ก กะทิก็เริ่มอ่าน (แสดงถึงการอ่านเร็ว) ทันใดนั้น เมล็ดโอ๊กก็ส่องแสงริบหรี่ แล้วก็ดับลงไป กะทิผิดหวังมาก ถั่วก็ไม่มา ความปรารถนาก็ไม่เป็นจริง กะทิวิ่งไปเล่าเรื่องให้นกฮูกฟัง นกฮูกหัวเราะเบาๆ และพูดด้วยน้ำเสียงใจดี กะทิเอ๋ย เจ้าอ่านผิดไปหลายส่วนเลยนะ เจ้าอ่านเร็วเกินไป และไม่เน้นคำที่สำคัญ บางคำก็กลืนเสียงไปเสียหมด จะให้เมล็ดโอ๊กเข้าใจได้อย่างไรเล่า นกฮูกสอนกะทิเรื่องการอ่านออกเสียงที่ชัดเจน การเว้นวรรคตอน และการใช้น้ำเสียง กะทิฝึกฝนทุกวัน วันแรกๆก็ท้อ แต่ด้วยความตั้งใจ กะทิก็เริ่มอ่านได้ดีขึ้นเรื่อยๆ กะทิอ่านช้าลง เสียงพยัญชนะและเสียงสระชัดเจน และเน้นคำสำคัญ เมื่อกะทิรู้สึกว่าตัวเองพร้อม กะทิก็กลับไปหาเมล็ดโอ๊กอีกครั้ง คราวนี้ก็สูดลมหายใจลึกๆ แล้วเริ่มอ่านคาถาด้วยน้ำเสียงที่มั่นคงและชัดเจน เมล็ดโอ๊กวิเศษนี้จะทำให้ความปรารถนาของผู้ที่อ่านออกเสียงอย่างตั้งใจเป็นจริง ทันใดนั้นเองเมล็ดโอ๊กก็เปล่งประกายเจิดจ้า และปรากฏกองถั่วกองมหึมาอยู่ตรงหน้ากะทิ กะทิดีใจจนกระโดดโลดเต้น ตั้งแต่นั้นมากะทิก็กลายเป็นกระรอกที่อ่านออกเสียงได้ไพเราะที่สุดในป่า และยังคงฝึกฝนการอ่านออกเสียงอยู่เสมอ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ นิทานนะคะ ต่อมาจะเป็นข้อคิดค่ะ ข้อคิดจากนิทาน 1. ความตั้งใจและฝึกฝนนำมาซึ่งความสำเร็จ การอ่านออกเสียงเป็นทักษะที่ต้องใช้การฝึกฝน อย่างสม่ำเสมอ จนจะเกิดความชำนาญ 2. ความชัดเจนในการสื่อสาร เป็นสิ่งสำคัญ การอ่านออกเสียงที่ชัดเจน เว้นวรรคตอนที่เหมาะสม และใช้น้ำเสียงที่ถูกต้อง จะช่วยให้ผู้ฟัง เข้าใจสิ่งที่เราต้องการสื่อสารได้อย่างแท้จริง 3. รายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ อาจสร้างความแตกต่าง ใหญ่หลวงได้ การใส่ใจรายละเอียดในการอ่านออกเสียง เช่น การเน้นเสียงหรือการปรับระดับเสียง สามารถทำให้การสื่อสารมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น นะคะ ถ้าเราฝึกการอ่านออกเสียงบ่อยๆ เราก็จะมีความ อ่านได้คล่อง อ่านได้ชำนาญ ออกเสียงถูกต้องชัดเจน เว้นวรรคถูกต้องนะคะ ที่ครูเนจะย้ำเสมอว่า เวลาเราฝึกอ่านเราต้องอ่านออกเสียง เราจะได้รู้ว่าเราอ่านได้ถูกต้องชัดเจน หรือไม่นะคะ ถ้าอ่านในใจ อันนั้นเราจะอ่านเร็วๆ เรารู้คนเดียว แล้วก็เหมือนอ่านรีบอ่านอ่านบางส่วนอะไรอย่างเงี้ยได้ แต่ถ้าฝึกอ่านทักษะการอ่านให้ดีเนี่ย จะต้องอ่านออกเสียงให้ฝึกอ่านออกเสียงนะคะ ทีนี้มาดูในเรื่องของหลักการอ่านออกเสียง การอ่านออกเสียงนะคะเป็นทักษะสำคัญที่ช่วยให้เราสื่อสารเรื่องราว ความรู้สึกและความคิดได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นการอ่านข่าว การนำเสนอผลงาน หรือการเล่านิทาน การอ่านออกเสียงที่ดีจะช่วยให้ผู้ฟังเข้าใจ และเพลิดเพลินไปกับสิ่งที่เราต้องการสื่อสาร หลักสำคัญในการอ่านออกเสียง 1. ออกเสียงให้ถูกต้องชัดเจน พยัญชนะและสระนะคะออกเสียงพยัญชนะแล้วก็สระให้ถูกต้องตามอักขระวิธี ภาษาไทยมีพยัญชนะและสระหลายเสียง การออกเสียงให้ชัดเจน จึงจะช่วยให้คำไม่ผิดเพี้ยน 2คำควบกล้ำนะคะ อ่านออกเสียงคำควบกล้ำให้ชัดเจน เช่น กอไก่รอเรือในคำว่ากรุงเทพมหานคร กอไก่ลอลิงในคำว่ากลัว ปอปลารอเรือในคำว่าปรับปรุง อย่างนี้นะคะ ต้องออกให้ชัดที่ครูเนชอบย้ำออกเสียงรอเรือควบกล้ำอะไรให้ชัด หรือลอลิงควบกล้ำอย่างนี้นะคะ กลัว กล้านะ 3 เว้นวรรคตอนให้เหมาะสม การแบ่งวรรคตอนนะคะในประโยคให้ถูกต้องตามหลักไวยากรณ์และความหมาย เพื่อให้ผู้ฟังสามารถจับใจความได้ 4 การหยุดหายใจ หยุดหายใจในจังหวะที่เหมาะสม ไม่เร็วจนเกินไปหรือช้าจนขาดช่วงนะคะ บางคนคิดว่าอ่านเร็วเนี่ยคือการอ่านถูก ต้องอ่านเร็วๆ ไม่ใช่นะคะ เราอ่านช้าได้ แต่ต้องให้จังหวะวรรคตอนถูกต้องนะคะ ครูเนบอกว่าถ้าเกิดบางคนอ่านช้า แต่เราวรรคตอนถูกต้องเนี่ย พอเราคล่องเนี่ย เราฝึกบ่อยๆ เราก็จะเร็วขึ้นเองโดยอัตโนมัตินะคะ แต่ถ้าเราอ่านเร็ววรรคตอนไม่ถูกมันก็จะทำให้รวนรัวไปหมดนะคะ ฟังไม่ไพเราะ 5 การเน้นเสียง เน้นเสียงคำหรือวลีที่ต้องการสื่อความหมายสำคัญ เพื่อดึงดูดความสนใจของผู้ฟังและเน้นย้ำประเด็น 6 ระดับเสียง ปรับระดับเสียงสูงต่ำให้เหมาะสมกับเนื้อหาตัวละคร หรืออารมณ์ของเรื่องราว เช่น เสียงเบาเมื่อกระซิบ เสียงดังเมื่อตื่นเต้น 7 ใช้น้ำเสียงแล้วก็อารมณ์ให้เข้ากับเนื้อเรื่อง 8 น้ำเสียง ใช้น้ำเสียงให้เหมาะสมกับสถานการณ์ เช่น เสียงจริงจังเมื่อเป็นเรื่องสำคัญ เสียงสนุกสนานเมื่อเป็นเรื่องรื่นเริง 9 อารมณ์ ใส่อารมณ์ความรู้สึก แล้วก็อารมณ์ลงไปในการอ่าน เพื่อให้ผู้ฟังคล้อยตามและเข้าถึงเรื่องราวได้อย่างลึกซึ้ง 10 จังหวะและความเร็วในการอ่าน อ่านด้วยความเร็วที่พอเหมาะนะคะ ไม่เร็วหรือช้าจนเกินไป อย่างที่ครูบอกนะคะ เอาให้พอเหมาะ หากอ่านเร็วนะคะ ถ้าเราอ่านเร็วไปผู้ฟังอาจฟังไม่ทัน หากเราอ่านช้าอาจทำให้ผู้ฟังเนี่ยเบื่อนะคะ จังหวะเนี่ยเราก็ต้องปรับจังหวะการอ่านให้สอดคล้องกับเนื้อหา เช่นอ่านช้าเมื่อต้องการให้คิดตาม อ่านเร็วขึ้นเมื่อเป็นฉากที่ตื่นเต้นนะคะ โดยส่วนตัวครูเนเนี่ยครูเนชอบฟังคนอ่านหนังสือเร็วๆ เพราะว่า มันไม่ง่วงดีค่ะแล้วก็ครูถนัด ฟังเร็วฟังคนอ่านเร็ว แต่ไม่ใช่เป็นการรัวหรืออะไรนะคะ จังหวะวรรคตอนเนี่ยเร็วฟังสบายฟังชัดนะคะ แต่ถ้าอ่านช้าไปเราก็จะรู้สึกเบื่อแล้วก็ง่วงนอนอะไรเงี้ย แต่ถ้าสำหรับน้องๆเนี่ย เราฝึกทุกวันจากที่เราอ่านช้าเราก็จะอ่านเร็วขึ้นนะคะ อันนี้ก็ ในคลิปนี้ครูก็ฝากก็มีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ